ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 รายวัน Official บาเยิร์นมิวนิกคว้าโจนาธานทาเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมนีที่หมดสัญญากับไบเออร์เลเวอร์คูเซนแบบไร้ค่าตัว โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 2029 Official โรซาริโอเซ็นทรัลคว้าอังเคลดิมาเรีย ปีกจอมเก๋าชาวอาร์เจนตินที่หมดสัญญากับเบนฟิก้าแบบไร้ค่าตัว ส่วนรายละเอียดของสัญญาไม่มีการเปิดเผย เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าเลียมดีแลบกองหน้าเนื้อหอมของอิปสวิชทาวน์ได้เรียบร้อย ด้วยค่าตัวตามค่าฉีกสัญญาจำนวน 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,320 ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นต้นสังกัดเก่าของดีแลบจะได้เงินจำนวน 30% จากค่าตัวของดีแลบในการย้ายไปอยู่กับเชลซีตามเงื่อนไขที่ตกลงกับอิปสวิช ฟาบริซิโอ โรมาโน เชลซีกลับลำอยากซื้อตัวเจดอนซานโชปีกจอมพลิ้วชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยืมตัวมาใช้งานฤดูกาลที่แล้ว เนื่องจากไม่อยากจ่ายค่าปรับจำนวน 5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 220 ล้านบาท โดยสิงห์บลูส์ยังอยากให้ซานโชอยู่ช่วยทีมต่อไป และตอนนี้กำลังคุยกับตัวแทนของนักเตะ Sky Sport แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมขายคอบบี้เมนูกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ หากได้รับข้อเสนอระดับ 70 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,080 ล้านบาทตามที่ต้องการ ฟุตบอลอินไซเดอร์ เรอัลมาดริดพร้อมพิจารณาขายโรดริโก้กองหน้าชาวบราซิเลียนในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ราคา 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,700 ล้านบาท โดยนักเตะกำลังได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลและเชลซี นอกจากโรดริโก้แล้ว เจมี่ กิตเทนปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เป็นอีกคนที่กำลังอยู่ในความสนใจของเชลซีและอาร์เซนอล TBR Football เข้าใจว่าอาร์เซนอลได้เริ่มเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับการล่าตัวเบนจามินเชสโกกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียของแอร์แบร์ไรซิกซึ่งถือเป็นแข้งเป้าหมายลำดับต้นๆของสโมสรฟอร์เรียนเพลตเทนเบิร์ก ลิเวอร์พูลอาจพิจารณาขายโกดี้กักโปปีกชาวดัชในช่วงซัมเมอร์นี้หากมีข้อเสนอระดับ 75 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,300 ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้นักเตะมีข่าวเกี่ยวโยงกับบาเยิร์นมิวนิกเดลี่มิเรอร์ ขณะที่ลุยดิอาสปีกทีมชาติโคลอมเบียของหงแดง ล่าสุดกำลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของอัลนัสเซอร์ เดอะเทเลกราฟ มาติสเตลกองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ยืมมาจากบาเยิร์นมิวนิกต้องการย้ายซบไก่ในทองแบบถาวรในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ TBR Football ท็อตแนมฮอตสเปอร์แสดงความสนใจจะสัญญากับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูกองหน้าชาวฝรั่งเศสของเชลซีโดยที่นักเตะเองก็ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกทอล์กสปอร์ต เวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมพิจารณาขายโมฮัมเหม็ดคูดูสกองกลางตัวรุกชาวกาหน้าในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่มีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแสดงความสนใจจะเซ็นสัญญากับดาวเตะในวัย 24 ปีฟุตบอลอินไซเดอร์ แอสตันวิลล่าหันไปล่าตัวชูอัลเปโดรกองหน้าชาวบราซิเลียนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหลังจากไม่สามารถซื้อขาดมาคัสแรชฟอร์ดหัวหอกดาวดังที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟุตบอลทรานเฟอร์ส เอซีมิลานไม่มีแผนจะทำเงินจากการขายราฟาเอลเลอาปีกคนสำคัญชาวโปรตุเกสในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และนักเตะมีข่าวกับหลายสโมสรรวมถึงบาเยิร์นมิวนิก และอามาดริดเตรียมประกาศสัญญาเทรนต์อาเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในวันศุกร์นี้มาก้า หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม